นะฮะ tech อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาลงกันนะครับ Google ลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ Meta หนึ่งจุดสี่ Microsoft ศูนย์จุดสี่ห้า Apple หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Amazon ก็ลบ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ เออผมลืมแก้วันที่เนาะ โอ้จอร์จต้องเป็น สิบเก้า สิบเก้า แล้วเนาะผมอ่ะลืมแก้วันที่ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวขอแก้วันที่ก่อน ว้า ขออภัยด้วยนะครับขอแก้วันที่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเอากลับมาที่เรื่องนี้กันต่อนะครับเมื่อวาน Nvidia ก็บวกขึ้นมานะครับ เราลองมาดู story ของ Nvidia นะครับจากที่มันเริ่ม ไอ พี โอ มาจนถึงตอนนี้ก็บวกขึ้นมาประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งแต่ตอน ไอ พี โอ นี่โอ้โห นะฮะ มันเท่าไหร่เองอ่ะ เนี่ยราคามันก็โอ้โหแค่ไม่กี่เหรียญนะนะครับตั้งแต่ปีตีสักปี สองพัน นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมานะครับ เอ่ออยู่ที่ Market Cap เนี่ยกลายเป็น สิบแปดจุดเก้า billion นะฮะก็ตกราวๆประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านหมื่นล้านเหรียญนะครับอ่านี่คือช่วงปี สองพันแปด นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสองพัน ปี สองพันแปด ก็ดิ่งลงมาเหลือประมาณ สี่พัน ล้านนะฮะ Market Cap นะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาปี สองพันสิบสี่ เป็นประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็น เจ็ดแสน ล้านเหรียญเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับช่วงโควิดอาจจะโดนน็อกๆไปนิดนึงแต่โควิดไม่ค่อยลงนะลงแป๊บเดียวแล้วก็ไต่ขึ้นมาเลยกลายเป็น เจ็ดแสน ล้าน แล้วก็มาช่วงสุดท้ายคือใน สอง ปีที่ผ่านมาช่วง เอ ไอ บูมจากประมาณ เจ็ดแสน ล้านก็กลายเป็น สามจุดสาม ล้านล้านนะฮะ กลายเป็นมี Market Cap ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะตามมาด้วย Microsoft แล้วก็ Apple มันก็จะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกัน สามจุดสาม ล้านล้าน แต่ของ Nvidia น่าจะประมาณ สามจุดสามสาม เอ่อ Microsoft ก็ประมาณ สามจุดสามสอง Apple ก็ประมาณ สามจุดสามหนึ่ง แม่งเรียงลำดับกันเลยนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับนะฮะ Nvidia เจ๋งเป้งนะฮะจากบริษัทผลิตชิปการ์ดจอธรรมดาเท่านั้นนะฮะตอนนี้กลายเป็น ชิปที่ทุกคนต้องมีนะในสำหรับการที่จะใช้ เอ ไอ กันนะครับ ทีนี้นะฮะจิมครัมเมอร์เขาก็ออกมาทันทีจิมครัมเมอร์เป็นใครก็ลองไป search Google นะครับเขาก็เป็น เหมือนแบบผู้ดำเนินรายการทำรายการเกี่ยวกับหุ้นชื่อดังของอเมริกา นะเวลาเชียร์หุ้นบอกให้ซื้อบอกให้ขายเนี่ยโอ้โหนะฮะต้องมีลีลาท่าทางนะฮะ นะโดกเออดีดาท่าทางแบบว่า เขาเรียกเนี่ยแข็งกร้าวนะฮะเออคือลีลาเยอะ เขาก็บอกว่า Nvidia เนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อเทรดนะ so far so good <laughs> เนี่ยคือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของแล้วอะนะถ้าเกิดคุณเป็นเอ่อเจ้าของมาแล้วอะคุณอย่าไปซื้อซื้อขายขายมันนะ so far so good ระยะยาวอะแม่งดีมากเออ ประเด็นก็คือเวลาจิมคราเมอร์ออกมาอย่างนี้ทีไรนะฮะออกมาบอกว่าอะไรดีเนี่ยเขาบอกว่า มันจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับ Nvidia หรอก <laughs> เออก็กลายเป็นกลายเป็นซะอย่างนั้นนะฮะคือเวลาจิมแคมเมอร์ออกมาก็อาจจะแบบประมาณแบบ delay แล้วอะ too late นะสายไปแล้วนะฮะ ออกมาแบบนี้ก็ อาจจะมีโอกาสโดนเช็คบิลได้ใน อนาคตอันใกล้ไหมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมมองว่า Nvidia ยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับจากเรื่องนี้ก็คือ เมื่อวานเราคุยหลายวันก่อนเนี่ยเราก็คุยกันแล้วใช่ป่ะว่ามันจะมี อี ที เอฟ นะฮะเขาเรียกว่าชื่อว่า เอ็กซ์ แอล เค เอ็กซ์ แอล เค เนี่ยย่อมาจาก Technology Select Sector เอส พี ดี อาร์ เนี่ยก็จะเป็นกองเทคใหญ่ของโลกเนี่ย เอ็กซ์ แอล เค Weight เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาลงทุนในเงินในใครที่เอาไปซื้อ อี ที เอฟ เนี้ยเงินมันจะไปอยู่ใน Microsoft เนี่ย ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Apple ไปอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เข้ามาทั้งหมดนะฮะและ Nvidia เนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยมันอยู่แค่มา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าเขาปรับเวทพูดง่ายๆก็คือเขาจะให้น้ำหนักการลงทุนเนี่ยไปอยู่ที่อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยเยอะ เคลียร์ไหม อันดับหนึ่งกับอันดับสองก็ล่อเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดแต่อันดับสามอันดับสี่เนี่ยจะแค่ประมาณเนี้ย สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ผมดูจากบูมเบิร์กเขาบอกว่าอันดับสาม หกเปอร์เซ็นต์ นะ อันดับสองประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวเลขมันอาจจะเปลี่ยนกันได้แต่มันก็คร่าวๆมานี่แหละต่างกันระหว่างยี่สิบ กับหกอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบกับห้าว่าไป หมายความว่าถ้า Market Cap ใครอันดับที่หนึ่งคุณก็จะได้น้ำหนักการลงทุนเยอะ เข้าใจความหมายนะ แต่แต่ถ้าอันดับสามปุ๊บเนี่ยโอ้โหน้ำหนักการลงทุนมันก็จะหายวบไปเลย ทีนี้ Nvidia เนี่ยเราคุยกันมาแล้ว สองสาม วันก่อนใช่ไหมจับตาให้ดีว่ามันจะมีแรงปั่นเพื่อให้มันดันขึ้นไปมี Market Cap เยอะๆพอมันดันขึ้นไปเนี่ยจากอันดับสามเป็นอันดับอันดับสองอันดับหนึ่งได้เนี่ยเวทในการลงทุนมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมครับสรุปแล้วพอ เขา final กันออกมาในการปรับน้ำหนักเนี่ยมันจะมีเงินจาก อี ที เอฟ ตรงนี้แหละ โถมเข้ามา Nvidia อีกระลอกหนึ่งแปลว่าถ้าตอนนี้คุณเข้าไปซื้อ Nvidia แล้วยังมีโอกาสได้เก็งกำไรไหมมีคุณซื้อได้เลย เพราะว่าตอนนี้ Market Cap มันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเวทอะ ใน อี ที เอฟ อะมันก็ต้องถูกปรับขึ้น เข้าใจนะแล้วตอนนี้มันอยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ ไงมันจะถูกปรับขึ้นกับปรับเป็นยี่สิบเขาว่ากันว่าจะมีเงินเข้ามาอย่างน้อยอีกราวๆประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะฮะนะฮะ นะฮะ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้น Nvidia คุณก็เล่นต่อในทางตรงกันข้ามผมกำลังจะบอกว่าในทางตรงข้าม อันดับสองใครที่อยู่อันดับสองแล้วโดนดันไปอยู่อันดับสามเนี่ยซวยความซวยจะมาเยือนทันทีเพราะว่าจากเดิมที่มีเงินลงทุนอยู่กับคุณเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งจะเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เงินมันก็ต้องออกไปฮะก็แปลว่าคนที่อาจจะโดนเนี่ยน่าจะเป็น Apple Apple น่าจะมี Market Cap โดนดันกลับไปกลายเป็นอันดับสามนะฮะก็เราก็รอดู เราก็รอดู Apple อาจจะต้องโดนขายลงมาลดโดนโดนขายลงมาลดน้ำหนักการลงทุนเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปรอซื้อ Apple อีกทีนึงก็ได้ นะฮะก็ได้ก็รอดูนะ สรุปแล้วก็ตอนนี้ก็เล่น Nvidia ไปก่อนนะฮะ Microsoft ก็ไม่เป็นไรน่าจะยังคงอยู่ดีกินดีได้อยู่ Apple เนี่ยต้องระวัง นะว่ามันอาจจะโดนได้ยกเว้น Apple มันจะมี มันจะมีเอ่อ Market Cap ที่ขึ้นไปเหนือกว่า Microsoft นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายนะฮัลโหลครับ ได้ครับได้ครับครับครับสวัสดีครับ นะครับทีนี้เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังบวกต่อได้นะครับก็เป็นการบวกที่แข็งแกร่งนะครับ ก็สามร้อยเจ็ดสิบหกวันเข้าไปแล้วนะเกินกว่าหนึ่งปีนะฮะที่ตลาดหุ้นอเมริกาไม่เคยมีวันไหนลงเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหแข็งแกร่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้มันจะไปได้อีกอย่างนี้อีกนานแค่ไหนนะครับอาจจะมีบางวันโดนถล่ม สองเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่รู้ นะครับแต่ว่าถ้าทางจะยากเพราะมันจะมีเลือกตั้งปลายปีมันก็คงรันไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าเมื่อวานจะมีการรายงานตัวเลข Retail Sale ออกมานะครับต่ำคาดเขาคาดว่าน่าจะเป็น ศูนย์จุดสาม month on month แต่ว่าออกมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดูเหมือนจะชะลอชะลอกันในหลายๆเรื่องเลย นะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ soft ลงตัวเลขการจ้างงานก็ soft ลงนะฮะ อี retail sale ยอดขายอดค้าปลีกก็ soft ลงแต่มันกลายเป็นว่ามันก็ดีไงเงินเฟ้อก็จะได้ไม่ต้องแรงเฟดก็จะได้ลดดอกเบี้ยไงก็กลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว นะครับหุ้นมันก็ไป และที่สำคัญเนี่ยเมื่อวานนะครับมันก็เอาเอาดูนี้ก่อน นะฮะ retail sale เมื่อวานเขาคาดการ ศูนย์จุดสาม ออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ คือแต่ละอันเนี่ยรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยโอ้โหแต่ละอันนี่แม่งต่ำคาดหมดเลย <laughs> ไม่มีอันไหนดีเลย นะครับยกเว้น Industrial Production นะครับก็อาจจะออกมาเยอะหน่อย นะครับ ทีนี้เมื่อวานมันมีอีกเรื่องนึงที่หนุนตลาดหุ้นอเมริกานะครับก็คือการประมูลพันธบัตร ยี่สิบ ปี ออกมาแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่าโอ้โหดีเหลือเกิน สดใสไฉไลเป็นบ้านะฮะจะสังเกตได้จาก High Yield เนี่ย สี่จุดสี่ห้าสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงนะฮะ ลดลงในรอบการประมูลสามครั้งล่าสุดลดลงครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ยิวประมูลได้ลดลง อย่างที่สองนะฮะ Bid to cover ratio ก็ สองจุดเจ็ดสี่ ก็ถือว่าดีที่สุดในรอบปี โอ้โหคนนิยมแห่แหนกันเข้ามาประมูลพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา ว่ากันเข้าไปนั่นอุตสาหการเช่นนี้ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์อะไร bond yield เมื่อวานอเมริกาก็ ตึงตะลึงตึงตึง ตึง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 นะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่ bond yield เนี่ยมันกดลง อีกแล้วกลับมาที่ สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์เป็นแบบนี้แน่นอนว่าย่อมดีกับตลาดหุ้นในช่วงนี้โดยเฉพาะพวกกลุ่ม tech ถ้าจะเป็นลงทุนในบ้านเราก็อย่างน้อย Nvidia มาคนที่จะได้ประโยชน์ตามมาก็ ต้องเป็น tech หางแถวอย่างบ้านเรา ก็ ฮาน่าก็น่าจะมา เดลต้าอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นแค่นี้เป็นผมผมก็เล่นแค่นี้ช่วงนี้เดลต้าฮาน่า หรือจะเก็บกราฟก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ